ตามกันต่อเนื่องในเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่อุทกภัยภาคใต้ 9 จังหวัดด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่หาดใหญ่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ฟังคะทางคณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ได้มีการเห็นชอบ 3 มาตรการเยียวยาฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัย พักต้นพักดอกปล่อยกู้ปลดดอก 1 ปีค่ะ จ่ายค่าปลงศพ 2 ล้านบาท โดยการวัดฟื้นฟูปรับปรุงแล้วก็พื้นที่หาดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะการฟื้นฟูพื้นที่หาดใหญ่จำนวนถึง 530 ล้านบาทค่ะ จากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ฟังผู้ชมคะได้มีการเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ 3 มาตรการเร่งด่วนค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการนะคะ พร้อมเร่งฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ค่ะ เมืองเศรษฐกิจของภาคใต้ หลังเผชิญน้ำท่วมหนักด้วยอิทธิพลพายุในช่วงที่ผ่านมานะคะ มาตรการแรกค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะมาตรการด้านการเงิน พักต้นพักดอกลดภาระหนี้ค่ะ โดยมีการอนุมัติให้สถาบันการเงินของรัฐออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนและ SME ในพื้นที่ประสบภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้นะคะ พักเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นการชั่วคราวค่ะ มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับศักยภาพผู้กู้ และเปิดสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อซ่อมแซมบ้านร้านค้าและทรัพย์สินค่ะ มาตรการนี้ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อย และพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบค่ะ ส่วนมาตรการที่ 2 คือสินเชื่อปลดดอกเบี้ย 1 ปีค่ะ เพื่อเริ่มต้นใหม่นั่นก็คือมีการปล่อยเงินกู้ปลดดอกเบี้ย ปลอดดอกเบี้ยนะคะ ปลอดดอกเบี้ย 12 เดือนแรกค่ะ ผ่านทางธนาคารของรัฐเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนที่ต้องซ่อมบ้านหรือเริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่ค่ะ เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงของการฟื้นฟู และการเสริมสภาพคล่องในระยะสั้นค่ะ นอกจากนี้มาตรการที่ 3 ค่ะ คุณผู้ฟังผู้ชมค่ะช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตค่ะ มีการจ่ายค่าปลงศพให้รายละ 2 ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัย โดยมีการอนุมัติรายละ 2 ล้านบาทนี้ในรูปแบบของค่าปลงศพค่ะ และก็สนับสนุนครอบครัวเป็นมาตรการพิเศษเพื่อรองรับเหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็มีการเร่งรัด อนุมัติงบประมาณค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมคะ530 ล้านบาทเพื่อฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่แบบเร่งด่วนนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของเมืองหาดใหญ่นั้นที่จะต้องเร่งฟื้นฟู เพราะว่าได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และหลากหลายรูปแบบที่ สูญเสียทรัพย์สินของมีค่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่โครงสร้างพื้นฐานในเขตเมืองหาดใหญ่ทั้งหมดนี่แหละค่ะ จะต้องมีการซ่อมแซมถนนสะพาน ระบบน้ำระบบไฟนะคะ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพการป้องกันน้ำท่วมในระยะยาวด้วยค่ะ และต้องเร่งฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคที่เสียหาย มีการเตรียมการป้องกันในระยะยาวเพื่อที่จะเยียวยาฟื้นฟูหาดใหญ่ที่จะต้องดำเนินการกลับมาใหม่โดยเร่งด่วนเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้ มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน รวมไปถึงการค้าชายแดนด้วยค่ะ นั่นคือหนึ่งมาตรการที่มีการพูดคุยกันไปเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ